ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับพี่น้องครับ อ่า ก่อนอื่นก็ต้องขอนำเรียนว่าอ่า งวดทั้งของเฮานี่เป็นงวดส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับเป็นงวดดีบ่มีตำหนินอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรที่ทางคอกส่งให้ฟรีแล้วทางคอกก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศครับว่าจะพูดคุยค่ารถส่วนต่างกันได้ครับพี่น้องครับ อ่า เลียกันบ่หลายแล้วครับเป็นงัวเล่หลังเลยนะครับเป็นงัวขึ้นกำไรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานทางช่อง และพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เขามารับชมคลิปของทางช่องกันครับพี่น้องครับผมเว้ามองขายเลยครับพี่น้องครับอ่าบ่เว้าหลายยายห้างบ่ได้เว้าเพื่อต่อครับพี่น้องครับเพราะว่าลงมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับอ่า ที่เห็นหลายๆลงคลิปมาทุกมือก็เหลืออยู่แค่สามตัวนะครับพี่น้องครับมื้อนั้นก็ เอฟ ซี ก็ปิดไปแล้วครับกราบขอบบุญขอบคุณมากๆครับทุกท่านครับที่การสนับสนุนทางคอกโดยดีตลอดมาครับวันนี้หันเข้ามาเลี้ยงงัวครับชุดสามตัวนี่ประกอบด้วยงัวจังใดเนี่ยครับพี่น้องครับเอาแม่แรกนี่ก่อนครับเป็นแม่สาวลูกผสมเลมันครับพี่น้องครับนี่ครับพอเป็นเลมันแม่เป็นไทยกลางครับ งัวอายุหกเจ็ดเดือนครับส่วนสูงกับเมตรห้าบวกเป็นงัวบดครบเครื่องนะครับเป็นงัวยานมเลยนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เนื้อหนังดีครับพี่น้องครับมีน้ำมีลึงครับ นี่ครับแข้งขาดี นี่ครับพี่น้อง มึงชัดๆครับนี่ครับแขนล่าขาเกิงเป็นงัวดีว่ามีตำหนิครับแล้วก็ประกอบด้วยแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบบวกลบสองลูกสาวอยู่สี่เดือนแม่เสื่องผ่านรอบอ่าสี่เข่าสองเดือนนะครับพี่น้องครับ อ่าเอาไปรุ่นท้องเอาผมไม่ได้ตัวท้องครับเพราะว่าผมขายเหมาให้ถึกๆครับพี่น้องครับ ในสามตัวนี้นะครับพี่น้องครับเอาไปในราคาสองหมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้องครับ อ่าท่านใดสนใจก็โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับกล้าท้ากล้ารับประกันกล้าการันตีให้พ่อแม่พี่น้องคนซื้อเลยครับว่าท่านเอาไปเลี้ยงมีกำไรแท้แน่นอนครับชุดนี้อยากแนะนำให้เลี้ยงสุดๆเลยครับพี่น้องครับ ก็สิว่าอย่างครับก็สิว่ามันคุ้มค่ามันได้ตัวเมียทั้งหมดไหมครับตัวเมียทั้งหมด เราก็เป็นงัวสายพันธุ์ที่คนนิยมเลี้ยงที่สุดนิยมเลี้ยงเลยส่วนมากคนนิยมเลี้ยงไทยกลางเราก็เอาพอบามันพอเล่พอบีบมาผสมเอาไหมครับที่คนนิยมเลี้ยงสายพันธุ์ไทยกลางนี่ก็เพราะว่า อ่าเพิ่นกลับสัตว์เร็วแล้วก็ อ่าให้ลูกหัวปีท้ายปีแล้วก็สามารถ อ่าพาเราได้หลายสายพันธุ์ประมาณนี้ครับพี่น้องครับพาเราได้หลายสายพันธุ์ครับนี่ครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับชุดสามตัวเมียประกอบด้วยแม่ลูกเมียและวัวสาวอายุเจ็ดเดือนหนึ่งตัว ขายในราคา สองหมื่น บาทถ้วนครับบริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางครับ วัวไปถึงที่โดยปลอดภัยวัวลงรถเสร็จค่อยนับเงินจ่ายกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้องครับ เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทั้งช่อง YouTube ผมกับบ่ค่อยได้เข้าไปตอบเป็นไรครับ ถ้าโทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับเองครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ต้องเกรงใจครับพี่น้องครับ ฝากเป็นแนวทางเลยครับชุดสามตัวสวยๆชุดหนาเลี้ยงครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ